ตอนนี้ภารกิจของพวกเราคือการปิดเกต ต้องจัดการกับเจ้านั่นที่เป็นบอสของดันเจี้ยนแห่งนี้ให้ได้
พวกแกกลัวข้าอย่างนั้น เจ้าพวกมนุษย์เอ๋ย
นี่มันอะไรกันเนี่ยเจ้านั่นมีพลังเวทมากขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าเทียบกับเจ้านั่นแล้วนักเวทอย่างเราเป็นแค่พวกชั้นสามชัดๆ
ทำไมแกต้องเรียกพวกเรามาที่นี่ด้วย
เพื่อความบันเทิงไง ข้าจะฆ่าพวกเจ้าทีละตัวจับมาทรมานแล้วก็จับกินเพื่อทำให้พวกทหารสนุกสนานกันยังไงล่ะ
ความบันเทิง การเตรียมใจของพวกเราเป็นแค่ความบันเทิงงั้นเหรอ ชีวิตของพวกเราสำหรับเจ้านั่นแล้ว เป็นแค่ของเล่นที่ถ้าพังก็จะโยนทิ้งทันทีงั้นเหรอ